สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผม Small คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตำแหน่ง bot lane กันนะเกมนี้เป็น Yunara bot lane เจอกับซิลเวอร์ที่ bot lane ฮะ รูรูราคาน ก็เป็น sup เลี้ยงเจอกับ sup tank นั่นเองนะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงฮะ Yunara นี่ก็เป็นแชมเปี้ยนคล้ายๆกับเซรีซึ่งผู้เล่นคนนี้เนี่ยเป็น main เซรีด้วยผมว่าน่าจะเล่น Yunara ออกมาได้ดีนะมาฮะ skill Q ฮะ stack เต็มกดใส่ auto ใส่ซิลเวอร์ใส่รัวๆฮะ auto ไป เล่นแบบว่าดุดันมากๆครับคือถ้ามีจังหวะ auto ที่ขอ auto รัวๆเลยนะ แล้วก็แรงด้วยฮะคือ skill Q นี่คือเต็มปุ๊บใช้เต็มปุ๊บใช้อะดัน wave ใส่รัวๆฮะเออดันสู้กับซิลเวอร์ได้นี่ก็ถือว่าโอเคนะมีวายโผล่มาทางด้านหลังชิบหายแล้วสำหรับรูรูว่าโดนวายช้าต่อยไป ราคานะ knock up ใส่ไปแต่ว่ารูรูยังมีแฟดอยู่เรียบร้อยฮะแล้ว Yunara โอ้โห ยู ดับเบิลยู มันแบบว่า เหมือน ล็อกตัวเลยอะมีวูคองมาฮะโอเค แฟดอะโอ้ Yunara auto ราคาแตกพ่ายไป นะ โอ้สไลด์ก็มาทางด้านหลังฮะกด skill Q ใส่ซิลเวอร์ไปชิวๆเลยฮะอารีไม่ได้มาฮะสำหรับวายก็น่าจะโดนได้อีกคนหนึ่งนะ Yunara พยายามดัน wave เข้าไปฮะเรียบร้อยเลยปะยูไว ต่อยใส่รูรูไปแต่ว่ารูรูไม่ได้แทงไง เรียบร้อยเลย Yunara ฮะตอนนี้ได้ บี เอฟ มาเป็นที่เรียบร้อยฮะ โอเคนะสำหรับการยืนเลนช่วงที่ผ่านมาฮะก็คือดัน wave ใส่รัวๆแล้วก็จังหวะเทจังหวะอะไรก็ทำได้แบบว่าดีอ่ะเออตัวละครนะ skill W นี่แรงมากๆเลยนะ ยืนแช่นี่โคตรเจ็บเลยเจ็ดนาทีวูคองเปิดมังกรนะส่วนรูรูก็ไปเคลียร์วอร์ดให้เพื่อนนะมังกรตัวแรกน่าจะเป็นฝั่งสีแดงฮะที่ได้ไปนะ ส่วน Yunara ปา skill W ใส่ซิลเวอร์ไปฮะแล้วโอ้โห โอ้มัน cancel animation skill Q ได้ด้วยฮะ ว้าว ส่วน bot lane นะวูคองเห็นว่าวายอยู่ฝั่ง top lane ฮะก็เล็งๆว่าจะได้ที่ bot lane เหมือนกันนะ Yunara พยายามเคลียร์ wave ให้เพื่อนนะมาวูคอง พร้อมละ อุ้ยเข้าไปคุกวงในใส่ซิลเวอร์เป็นที่เรียบร้อยฮะราคา knock up โดนไปสองตัวสวยงามจัดๆอ่ะแต่ว่า Yunara ฆ่าซิลเวอร์ไปได้แล้วนะ หืม คอง skill มาแล้ว ซิงกันไม่ติดว่ะเมื่อกี้นี้ โอ้จะได้โอเคไม่เป็นไรได้ ป้อมตีตายไป จำไว้เลยฮะตัวใหม่มากกว่าตัวเก่านะ เวลาแข่งอะคิดอะไรไม่ออกหยิบตัวใหม่อะหยิบตัวใหม่ทั้งทีมเก่งแน่นอน กดเลยนะ Yunara กด ulti ไล่ตีใส่ซิลเวอร์ไปฮะซิลเวอร์นี่คือแบบว่าไร้ทางต่อต้านนะศูนย์สามก็ละฮะมีวายฮะ ดึงคอเสื้อ Yunara ไว้ฮะ Yunara หาตีสวนแล้ววายมันจะสู้ไม่ได้ด้วยฮะอันนี้ก็ตัวเก่าเหมือนกันนะ สองหนึ่งยังไม่ไหว จะรั่ว ต้อง warp กลับบ้านแบบหน้าจ่อยๆเลยฮะแต่ว่ามีวัวคองโผล่มาแล้ววายชาร์จมาต่อย Yunara แต่ว่า damage ไม่พอฮะ rotate ขึ้นมาที่ top lane นะสำหรับ Yunara ฮะได้ป้อมแรกที่เลนล่างไปเป็นที่เรียบร้อยฮะเดี๋ยวน่าจะเปิด ไวกราฟกันต่อนะ อืม ส่วนซิลเวอร์นี่คือเรียบร้อยแล้วผมว่าเกมนี้น่าจะหายไปอีกยาวๆเลยฮะคือถ้าไม่ไป late game ก็น่าจะไม่มาแล้วนะ โอ้อัมซาผมมาโชว์เดสายราคา knock up สายปลายแต่ว่ามีรูรูรอซ้อนอยู่ฮะต้องหนีก่อนนะ สำหรับทีมฝั่งสีฟ้าแล้วมีวูคองโผล่มาโชว์เดสโอ้โห Yunara มันแรงจังวะไอ้บ้าเอ้ย ตีมาซ่าแบบเป็นลูกเลยฮะ ที ดับเบิลยู นี่มันโคตรแรงเลยตอนแบบ ร่างกด ulti อะ โตด้วยไงประเด็นเนี่ย โอ้โหมาดิ ไม่ชามโดนนะ หมายชาร์จหมัดต่อยใส่วูคองไปเต็มๆฮะแต่ว่าเป็น Yunara ที่แทงป้อมเฉยเลย เพย์ซิเวอร์ฮะ แตกพ่ายที่เลนกลางเนี่ย ผมเพิ่งเห็น spell ของซิเวอร์อะเขาโกดมาฮะ ใครก็ได้บอกผมดีว่ามันเล่นกันอย่างนี้เหรอเกมนี้ โค้ดเหรอ <laughs> เล่นอารามป่ะวันนี้โค้ดเนี่ย มา เฮ้อัมซ่ายังไงดีวายแฟดต่อยใส่ Yunara ไปพร้อมกับมี ulti ของแอมซ่าแต่ว่า Yunara มี ulti ของรูรูเหมือนกันนะแต่ว่าไม่รอดนะเป็นซิลเวอร์ที่ได้ shutdown ไปส่วนไซราดาเข้ามาควงผิวข้างในอ่ะอู้กด ulti หลบ วายไม่ได้สวยงามจัดๆนะเราวูคองอ่ะ โอ้ชาม ว้าว เมื่อกี้นี้ปิด Yunara ช้าไปหน่อยอ่ะ คือเชนซีซีกันดีมากๆนะ โดนทั้ง อ่าวายโดนทั้ง ulti ของแอมพาซ่าแต่ว่ามีรูรูไวโกไวฮะแล้วก็ดิ้นหลบไปได้ พักหนึ่งเลยฮะก็เลยทำให้ทีมฝั่งสีฟ้านี่แบบว่า เสียจังหวะในการแบบเข้าไปทะลวงต่อห้านี้ตอนนี้ลิฟเกิดเป็นที่เรียบร้อยฮะ Yunara นี่เก่งนะ ซี คิว คิว อ่ะแต่ว่าโอ้เกือบอะสำหรับรูรูต้องต้อง cancel นะโอ้ ตาโผล่มาติใส่แบบงงๆเลยฮะเรียบร้อยเลย ไม่มีวอร์ดฮะเกมนำแต่ไม่มีวอร์ดนะสำหรับทีมฝั่งสีแดง น่าจะแค่มาไล่ๆฮะสำหรับทีมฝั่งสีแดงแล้วยื้อเวลาให้ Yunara เกิดฮะเกิดแล้วนะกำลังวิ่งมาฮะส่วนไซรัส รออีกหน่อยก็ได้มั้ง ใจเขาไปเปิดแล้ววูคอง damage รุนแรงมากๆฮะพาวายมาได้แล้วไซรัสเข้าไปต่อฮะแต่ว่าอู้มีดูดเลือด แตกกันไปนะ Yunara มาแล้วฮะเรเนกตันโอ้ตันใจแฟดไปสตาร์ใส่ซิลเวอร์สวยงามจัดจัดฮะ แล้ว Yunara กด ulti เบ่งกล้ามไล่ตีใส่แอมพาซ่าแตกพ่ายไปฮะ <laughs> พอใหญ่มาฮะเรียบร้อยเลยวงแตก ว้าว ได้ริฟได้ป้อมกลางฮะสำหรับทีมฝั่งสีแดงฮะสวยงามมากๆฮะ ผมไม่รู้ว่าจะไฟยังไงให้ชนะนะทีมฝั่งสีฟ้าตัวละครมันดูแบบ เอ๊ะมันจะไฟยังไงดีอะ คือคือมันเป็นตัวมันเป็น ทีมคอมแบบจับอะดักจับดักอะไรคือเมื่อกี้ดีมากๆไอ้มาซ่าแบบทำดีมากๆเลยเดินมาจับแบบ Yunara ที่เลนกลางอะ คือมันเป็นทีมจับฮะแต่ว่าหลายๆครั้งเราจะเห็นว่าเขาจับได้ช้าปิดได้ช้าอะไรเงี้ยจนเพื่อนทีมฝั่งสีแดงเนี่ยมาซ้อนทันก็เลยเรียบร้อยเลย แพ้ไฟเพราะว่าโดนซ้อนตลอดเลยฮะ โอ้ปรากฏอันตีสายไปดูดิ damage ค่า carry ยังไม่มีเลยฮะ โอ้อามาซ่ายูจัด อืม มันแค่เป็นแบบว่า comp ทีมดักจับ แต่ว่าเกมตามแค่นั้นเองเกมนี้ก็เลยดูแบบว่าดูจะสู้ไม่ค่อยได้ฮะ ยี่สิบเอ็ดนาทีทีมฝั่งสีแดงอะ เล่นเกมบุกใส่รัวๆเลยฮะทีมฝั่งสีฟ้านี่โดนดักจับเสียเองฮะโอ้ ไปแล้ว อืมไม่มีอะไรเลยแค่ เป็นทีม comp ดักจับแต่ว่าเกมมันเสียเปรียบในช่วงต้นเกมอะเลนมันระเบิดอะ <laughs> เลนล่างนี่เห็นได้ชัดเลยครับว่าแบบว่าระเบิดเป็นลูกครับซิลเวอร์ สู้ไม่ได้เนาะ เก่า อู้แอมซ่า แปลกนะพยายามเล่นพยายามทำอยู่คนเดียวเลยครับผมเห็น กด ulti แล้วครับโอ้ยแฟดหลบ แรงอยู่นะ แอมซ่าเนี่ย โอ้ ยี่สิบสี่นาทีตอนนี้ Yunara นี่สามชิ้นเป็นที่เรียบร้อยฮะแล้วเดินมากด ulti ไล่ตีใส่ซิลเวอร์ตัวแตกไปฮะแล้ววายดึงคอเสื้อใส่ไปลูลูกกดวายโก้สวยงามมากๆฮะแล้วมี skill E ในการ dash หลบออกมาฮะ เจ็บเจ็บเจ็บ จี จี เป็นที่เรียบร้อยฮะเกมนี้ เป็นลูกอยู่เหมือนกันนะสำหรับทีมฝั่งสีฟ้าเนี่ย น่าเสียดายฮะหยิบ comp ดักจับดักเปิดมามีอาริมีวายในการที่แบบว่าหาจับหาทำอ่าเล่น fight สี่ห้าเออดักจับตัดก่อนหนึ่งแล้วก็หาเล่นหาทำใน fight เอาแต่ว่ากลายเป็นเสียเปรียบ ทุกเลนเลยฮะมีแค่ top lane นี่แหละอาบาซ่าที่ชนะเลเน็กตันส่วนเลนที่เหลือฮะ jungle mid อ่า เอ ดี carry bot lane นะก็เรียบร้อยแพ้หมด ก็เลยเรียบร้อยเลยก็เลยสู้ไม่ได้เลยฮะสำหรับ comp นี้ นะเทียบกับ comp ทีมฝั่งสีแดงที่แบบว่าเป็น comp teamfight ที่ต้องรอแบบว่ามี item นิดนึง แล้วก็รอเล่นด้วยกัน กลายเป็นนำตั้งแต่ต้นเกมก็เลยเล่นง่ายกว่าเยอะเลยฮะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ